สวัสดีครับทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในรายการ Mister Roseth นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge ที่แม่งโคตรยากมากเลยนะมัน นี่คือเราจะใช้ท่าไอ้ขับรถ ปั๊มอะ วิ่งกับคาปิบาร่าครับ ทุกคนยากมากไอ้เหี้ย โคตรยากจริงๆนะทุกคนอย่าทำมาคลิปนี้กูทำให้คนเดียว ยากมากเลยทุกคน จริงนะไอ้เหี้ย รถมันช้าด้วยแถมไอ้คาบิบาร่ามันก็เร็วกว่าคนด้วยทุกคน นี่คือเหตุผลทำไมเราอย่า อันนั้นนะคน ก็มีอะไรบ้างครับเนี่ยเจอแล้วตัวหนึ่งไม่รู้ใคร เออ กูว่าแล้วไอ้สัตว์ มันต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นทุกคน โอ้ก็มีคนมาช่วยผมนะครับตอนนี้ อย่าทำนะครับทุกคน คลิปนี้มาทดลองเลยนะครับทุกคน ก็ ตอนนี้กำลังโดนช่วยอยู่แล้ว พบแคทตามมาทุกคนตามไม่ตามจี้ตูดมาแล้วทุกคน มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วคน ป๊อปแคท ไอ้เหี้ยป๊อปแคทหนีไปแล้วทุกคน โอเคเนี่ยว่ามาขับรถปั๊มต่อแล้วคน โอเคสวย อืมขับรถปั๊มอีกโอ้โหสู้โคตรเท่เหี้ย Solo Leveling มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราจะอ้อมไปทางนั้นทุกคน ไม่อยากตายนะทุกคน ล้มทีนี่เงินหายเป็นกิโลเลยทุกคน โอ้โหมันดัก โอ้ย ตูดกูแหกทุกคน โอ้ยเซ็งทุกคน กูไม่น่าทำ challenge นี้เลย แต่ชักมันแต่กูมันก็ได้นะทุกคน ลองดูครับทุกคนลองไปเล่นเกมเผื่อบางคนอาจจะเล่นเทพกว่าผมก็ได้ทุกคน โอเคมา เรามาลองกันว่าผมจะรอดหรือว่าผมจะตาย โอเคมีคนช่วยผมแล้ว ว่าไงครับตอนนี้ โอ้โหตามมาแล้ว มึงรีบชุบกูดิพี่บางว่ามันมามันมาแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วมันตามมาตามมาเพื่อนมันตามมาแล้ว เอา แล้วทิ้งกูทำไมอ๋อไอ้เหี้ยไปสู้เหี้ย ไอ้เหี้ยเห็นเหี้ยผมทุกคน อย่างน้อยก็มีคนช่วยผมนะครับทุกคน โอเคอย่าพูดพลาดทำเช่าโอเคก็รอดแล้วทุกคน รอบที่สองครับทุกคน รอบนี้ก็ขับรถบัสเหมือนเดิมทุกคน โอเคมา หาที่ซ่อนแล้วก็ย้ายมัน เซ็ตหยอดทุกคน รอก่อนรอก่อนโอเคโอเคโอเคมันมาแล้วมันมาแล้ว ลงไม่ได้ลงทุกคน อย่า ที่ผมเอ่อถ้าตานี้เห็นผมเนี่ยแบบ อะไรแบบนั้นนะคนอย่าคิดมากคนรถบัสนี่มันโคตรช้า เอาแหลกทุกคน โทษทีครับขอโทษขอโทษแหลก เอาส่งเหี้ยอะไรมา โอเค รีบข้ามรีบข้ามคน มีคนตายสองคนนะครับคนเราไม่ช่วยเขานะครับทุกคน โอเคเรามาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะครับ ขึ้นข้างบนไหมไปเราลองดูกันนะครับคนว่าจะรอดไหมครับ ว่าโอเคมาแล้วมาแล้ว อยู่ตามหลังกูใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนไม่ไล่ใคร โอเคมาเราคิดว่า โอเคมีคนตายล้มกันเป็นเบื่อเลยมัน ไหนว่าอยู่ไหนวะ โอเคกูพูดปุ๊บมันมาลงไปข้างล่างอะ ไหนขอไปดูหน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคโอ้โหอยู่ข้างล่างจริงด้วยสองตัวด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮีย นี่ครับสภาพทุกคนว่าใครทำคอนเทนต์เนี้ย มีหัวร้อนบ้างเนี่ย ใช่ครับมีหัวร้อนบ้างเลยโอ้โหคอนเทนต์นี้กูคิดยังไงวะ ยากก็ยากไอ้เหี้ย ดูที่ว่าเราจะรอดไหมทุกคน ดูทรงเลยถ้าไม่มีใครมาช่วยคนเพราะ คนมันล้มเยอะเลย ลองดูนะครับว่ามีป่ะ กูยินดูโดแบบนี้เลยเดี๋ยวกูทำบั๊กให้ดูอ่ะเห็นไหม นะครับบั๊กเกม Evade นะมัน บั๊กแม่งเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของ กูแพ้ด้วย มารอบที่สามหลังจาก แพ้นะครับทุกคน นะครับอยู่ตรงนั้นนะพยายามนะครับมัน เออสองวินะครับ ช่องเตรียมตัวนะทุกคน แนะนำว่า แคปถ้ำเหมือนกูเล่นคอนเทนต์เนี่ย แคมป์นี่หว่าทุกคน เราวิ่งถ้าเราเล่นคอนเทนต์เนี่ยอย่า ไปวิ่งกับมันเลยทุกคน เราก็รู้อยู่เลยว่า เราแพ้ทุกคนรอบนี้เป็นรอบมองไม่เห็นเลย เนี่ยกูจะรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหนวะมืดก็มืดอยู่แถมมองไม่เห็นด้วย ก็เสียงง่ายๆคือแต่อยู่ที่มืดไม่เห็นมันอะ เฮ้ยมาโอเคมันมาแล้วควิดเวิร์ดมาแล้วเว้ย ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหมไม่รู้อ่ะกูลองก่อน กูรีบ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 หนีนู่น อย่างที่บอกไปว่าผมจะไม่เล่นแคมป์คนเพื่อคอนเทนต์นะครับทุกคน ใครช่วยบอกมาได้ไหมว่าระหว่าง วิ่งไอ้นี้ธรรมดากับ โดดนี่อันไหนช้ากว่าทุกคนหรือว่าพอๆกันบอกมาหน่อยทุกคน โอ้ยเฮียกูโดนเซตหยอดนะทุกคน โอเครอให้คนมาช่วยทุกคน ดูหน้ากูด้วย อย่างน้อยก็มีคนช่วยกูแล้วไม่เหมือนไอ้เหี้ยเบคอนนะไอ้เหี้ย ทิ้งผมไปก็เห็นดีดีกว่าทุกคน ชุบหน่อยเพื่อน โอเคมา ขับมานี่กันต่อครับมัน มาแล้ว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  ไม่มีแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้จะดูน่าเบื่อหน่อยทุกคนเพราะอันนี้นะทุกคน แพ้แน่กูตายแน่กูตายแน่ โอ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยถ้าวิ่งนะผมอาจจะ ไม่ตายนะทุกคน โอ้ยเซ็งเนอะทุกคน โอเคมา เราลองคาดหาความช่วยเหลือกันนะครับทุกคน ดูซิว่าจะมีไหมนะทุกคน ความช่วยเหลือกูแม่งไปช่วยคนอื่นไม่ได้ช่วยกูนะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ช่วยกูไหมโอเคมีคนช่วยผมไหมความช่วยเหลือมาหาผมแล้วทุกคน ชุบไหนชุบชุบรีบชุบไปเลย โอเค รอบนี้ขอขอโทษด้วยนะ โอ้ยกูแพ้ทุกคน ไม่ต้องอะไรแล้วทุกคนเป็นต่อไป รอบที่สี่รอบที่สามแล้วทุกคน โอเคเอามาเล่นกันนะทุกคน โอเคเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับทุกคนมีดีเหี้ยคนตาย เรามาดูกันว่าเราจะรอดไหมทุกคนตอนนี้มีกับระเบิดแล้วก็มีบาเรียโอเคมาแล้วบอล กูจำมันมาบาสมาตลอดทุกคนแต่ตอนนี้มันถือบอล เราจะไปช่วยชายคนนั้นคุณด้วยรถโอเคบอลมา
ห่วย
นั่นแหละทุกคน โอเคเราไม่ว่าเราจะรอดไหมทุกคน แต่บ้านผมคุณได้ยินเสียงสัตว์นี่ไม่ต้องเป็นไม่ต้องแปลกใจทุกคน โอเค โอเคมีคนช่วยผมแล้วเบรกทำไมเพื่อนอ๋อโอเคกูเข้าใจแล้ว คือที่เขาแบ่งผมก็คือเขามาชมในนี้นะเขากลัว มีมี่เนอะเนี่ยมีมี่ แต่มีมี่นะก่อน โอเคมา กูขับอันนี้เหมือนเดิมมัน โอเคมา อยากจะแคมป์มั่งนะทุกคน ตายเยอะแล้วผมไม่ชอบมันเงินมันลดเยอะชิบหายแล้วมัน โอเคเราว่ามันจะขึ้นมาไหมมัน เบคอนมึงทำไมอ่ะมึงล่อ มึงล่อเพื่อน
ผมมาไอ้เหี้ย
ทีหลังอย่า ทำมันอีกนะเบคอนน้อย โอเคผมก็ไม่ช่วยเขาเราจะไม่ช่วยนะครับมัน เราไม่ช่วยนะ มันวิ่งมาใช่ไหม โอเคขอยอมแพ้ challenge นะครับทุกคน ยากเกินไปนะทุกคน ขอยอมแพ้นะมันขอยอมแพ้นะครับทุกคนยากเกินไปนะทุกคน โอเคนะเราจะมาตั้งใจเล่นกันมาครับทุกคน โอเคผมก็แบก ผู้สาวนะทุกคน โอเคเราต้อง โอ้ยมันมาแล้ว กูกินโคลาแล้วกูวิ่งสวนเลย โอเคมาเราทำการวิ่งสวนนะครับ อ่ะเอ่อผู้สาวล้อมอีกแล้วทุกคนเราช่วยดีกว่า เนี่ย ช่วยดีกว่าทุกคน ข้างๆนี่เหมือนว่าน่าจะมีนะครับทุกคน ช่วยก่อนช่วยก่อน โอเคก็ช่วยแล้วทุกคน เราไป ช่วยคนอื่นโอเค ไอหมอแก๊ปนะมัน เชื่ออะไรกูอยากหมอแก๊ปนะ มาแล้วมาแล้วโอ้ยมันตีได้ถึงยังไงวะแมวใส่ลุง ใครรู้ก็ช่วยบอกทีครับว่ามันตีถึงได้ยังไงทุกคนระยะมันกว้างว่าอะไร แล้วก็ไม่รู้นะครับทุกคน เดี๋ยวหน้าไม่กี่กี่นาทีผมอาจจะ ชนะแล้วทุกคน ใช่แล้วถูกแล้วโอเคผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ challenge นี้ครับก่อนจบคลิปนะครับ challenge นี้เป็น challenge ที่ ถ้าเล่นจริงนะอย่าทำเหมือนทุกคน ก็เหมือนไม่ได้ทำลง TikTok ว่า YouTube มันอย่าหาทำทุกคน แค่นี้ครับทุกคน bye bye ทุกคนแล้วก็กด subscribe ช่องผมด้วยทุกคน See you again.